ยังไงเดี๋ยวช่วยดูรถกอล์ฟฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะมาหาในแม่เนี่ยฉันบอกได้เลยนะคะว่าในแม่ไม่อยู่
ก็คงจะไปกกกับผัวแกอยู่ไง
นี่คุณพูดจาอะไรของคุณอะ
แม่ นายแม่เข้าไปก่อนดีกว่าไหมครับ
เข้าไปพร้อมกันเนี่ยแหละ ไม่มีใครรู้อะไรหรอกนะ
แกนี่มันน่าสงสารนะ ถูกขอมาเลี้ยงเยี่ยงทาส พอมีผัวเขาหน่อยก็โดนฉก ผัวแกเนี่ย กินบนเรือน เอาบนหลังคาของแท้เลย
แกพูดอะไรของแก อีวิ แกแย่งผัวฉันไปคนหนึ่งละ ตอนนี้จะยังมาทำร้ายครอบครัวลูกสาวฉันอีกเหรอ แกยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า อีสารเลว
นายแม่
ถ้าฉันเลวแกไม่เลวยิ่งกว่าอีกเหรอฮะ ที่ไปมีอะไรกับผัวของลูกตัวเองอะ นี่ แกก็เหมือนกัน โดนสวมเขาอยู่ไม่รู้ตัวเลยหรือไงฮะ นี่ไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าแม่กับผัวของแกเนี่ย แอบกัน
นี่คุณพูดอะไรของคุณน่ะ ช่วยให้เกียรติคนอื่นเขาด้วยนะคะและอย่ามาคิดนะว่าคนอื่นเขาต้องทำตัวแบบคุณน่ะ เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำร้ายในแม่สักทีไอ้ที่คุณได้ทุกอย่างไปนี่ไม่พอใจอีกเหรอ
วิชุดา หยุดทำร้ายกันสักทีเถอะนะ เธอขโมยครอบครัวฉันไปแล้ว ฉันเหลือแค่ลูกสาวคนเดียว อย่าทำร้ายกันอีกเลยนะ
แกต่างหากที่ทำร้ายฉัน ทำร้ายคุณทา แกส่งเขาไปที่รีสอร์ทส่งไปทำไม ฮะ เอียสรพิษ วันนี้นะ ไม่ฉันกับแกก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งอีออน
เฮ้ย รปภ.
รปภคะ
ทำไปเลย
ปล่อยไม่ต้องจับไม่ต้องจับฉันนะ สักวันหนึ่งแกจะต้องเสียใจนางฟ้า ที่ได้เห็นว่าแม่กับผัวของแกเนี่ย กันเอง
ชาร้อนๆนะคะนายแม่
ผมว่าเราต้องแจ้งความนะครับ เพราะนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำร้ายนายแม่ ครั้งก่อนก็ทีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวนะคะ นี่คุณวิเคยทำร้ายนายแม่แล้วเหรอ
อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้าแจ้งตำรวจ จะเสียมาถึงโรงแรม ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก อีกอย่าง วิชุดาก็เป็นเหมือนญาติ
ฟ้าเห็นด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรื่องมันถึงตำรวจเนี่ย เรื่องมันไม่จบง่ายๆแน่ค่ะ อีกอย่างฟ้าสงสารคุณพ่อมาก
ดีนะ ฉันเป็นคนที่จะถูกทำร้าย แต่แกกลับไปสงสารพ่อแก
แม่คะ ฟ้าขอโทษค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปทำงานเถอะ แค่บอกกับกาดเอาไว้ ว่าอย่าให้วิชุดาเข้ามาวุ่นวายที่นี่อีก
ได้ค่ะ
เบน ขอบคุณนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรครับ
มากันแล้วเหรอจ้าลูก นี่แม่เตรียมของโปรดของลูกไว้เต็มเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า อ้าวแล้วนี่เอาอะไรมา วันหลังมาหาแม่นี่ไม่ต้องเอาอะไรมานะ แค่มากินข้าวกับแม่แม่ก็ดีใจแล้ว มาเข้าบ้านก่อน มาเร็ว เสียดายนะตาเบนวันนี้น่าจะชวนคุณออนมาด้วย
วันนี้คงไม่สะดวกครับแม่ พอดีที่โรงแรมมีเรื่องนิดหน่อยครับ
มีเรื่องอะไรกันดูซีเรียสเชียว
พอดีว่าวันนี้คุณวิชุดามาหาในแม่ที่โรงแรมอะค่ะ
อีเนี่ยมันร้ายกาจมากเลยนะ
แม่ ทำไมคุณวิชดาเขาถึงเกลียดนายแม่ขนาดนั้น แม่เคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาสองคนเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
เรื่องก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว มันแค้นฝังหุ่นตั้งแต่สมัยแม่มันโน่นเลยตามจิกตามกัดคุณออนไม่เลิก น่าสงสารคุณออนจริงเลยไปหลงไว้ใจว่ามันเป็นเลขาที่แสนดีสุดท้ายก็ฆ่าคุณทานไปกินเลย
แต่เรื่องก็จบไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่น่าจะเกลียดฝังใจขนาดนี้
คุณเบนคะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเกิดมาเพราะความแค้น จนกลายเป็นปม และปมนี้แหละค่ะที่ทำร้ายเขาสองคนมานานมาก ป้าเนียนเคยบอกไว้นะคะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นกรรม
กรรมเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วเขาสองคนก็สร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้นสักที โชคร้ายนะคะที่มันนั้นตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานด้วย แต่ฟ้าก็เชื่อเรื่องของเวรกรรมนะคะ เพราะไม่ว่าใครจะทำอะไร จะดีหรือว่าไม่ดี สุดท้ายเขาก็ต้องได้รับผลของกรรมเขาเสมอ
ตะเบน เป็นอะไรไป
เปล่าครับ ผมแค่คิดเรื่องนายแม่อยู่ครับแม่
น่าเห็นใจคุณออนนะที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ กินข้าวกันเถอะลูก
ขอบคุณค่ะ
เผาใจ ไฟมันลุก